สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามมารับชมรับฟังและกดติดตาม subscribe ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านล่าสุดปัจจุบันขอกราบขอบพระคุณครับ ก็ช่องนี้นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสภาวะจิตเป็นประโยชน์ทางโลก ถึงแม้จะไม่มากมายอะไรแต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะ ขยายความเข้าใจในด้านจิตวิญญาณให้ท่านได้หยิบ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และ ยังคงเป็นทรัพย์ซึ่งสามารถนำไปใช้ในภพหน้าได้ด้วย หากท่าน เข้าใจในสิ่งที่ ผมกล่าวออกมาทั้งหมดสิ่งที่ผมกล่าวมาไม่ใช่คิดขึ้นมาเอง เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่คุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนไว้ทั้งนั้นแหละเพียงแต่ผมบางจุดบางมุม ก็นำประสบการณ์ส่วนตัวออกมาและมาขยายความเ เพื่อเพิ่มความเข้าใจ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นและนำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างง่ายดาย ส่วนไหนที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ด้วยความยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์ครับ สมาธิเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญ สำคัญต่อการดำรงชีวิตบนโลกสำคัญต่อการที่จะปฏิบัติธรรมยกระดับจิตวิญญาณของเราสมาธิก็คือการมีใจจดจ่ออยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับการปฏิบัติมาเคยชินเพียงใด นะครับหากเคยชินมากๆสมาธิมันก็เกิดจิตมันไม่ฟุ้งซ่าน พอจิตไม่ฟุ้งซ่านเราก็มีสติ มี กำลังความคิดที่จะพิจารณาในสิ่งต่างๆทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องธรรมะปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่สามารถคิดได้ อย่างถูกต้องตรงไปตามความจริงเมื่อสมาธิมันเกิด มีความละเอียดนะฮะด้านจิตในด้านความคิดเราเนี่ยมันมีความละเอียดมีความสงบมากขึ้นความละเอียดมันก็จะเกิดเป็นชั้นชั้นชั้นกันขึ้นไป ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเอาวางเอาไว้ทั้งหมดสี่ชั้นก็คือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามและชั้นที่สี่ จะฝึกสายสุขวิปัสสโกติวิโชทลพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตมโนมยิทธิ จะฝึกแบบไหนก็แล้วแต่ต้องเริ่มต้นเหมือนกัน ขึ้นต้นเหมือนกันแค่จับอารมณ์ อานาปานสติลมหายใจ นะครับสายสุข สายสุขวิปัสสโกนะครับท่านก็ปฏิบัติของท่านกำหนดลมหายใจของท่านไปเรื่อยๆ จนไปถึงฌานที่สี่นี้แต่ละฌานก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่างกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในอารมณ์ความรู้สึกจะแตกต่างกันส่วนท่านที่จะฝึกสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิเนี่ยต้องแยกออกไปฝึกต่างหากหลังจากที่กำหนดลมหายใจแล้วก็แยกออกไปฝึกเฉพาะ นะครับเปลี่ยนคำภาวนา นะครับเปลี่ยนคำภาวนาแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นความรู้สึกในอารมณ์ก็จะคล้ายๆกันอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของอุคคหนิมิตที่เกิดขึ้นภายในจิตของเรา นะครับขึ้นต้นเหมือนกันแหละ ลำดับอารมณ์ก็ไม่แตกต่างกันหรอกเพียงแต่แยกออกไปฝึกเฉพาะ แล้วก็มีขั้นตอนในการฝึกอนุโลมปฏิโลมเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าแล้วอู้จิปาถะเยอะแยะนะครับถ้าอธิบายกันก็ยุ่งยากนะฮะแล้วก็เอากันเป็นคร่าวๆแบบย่อๆก็คือทำใจสบายๆในการฝึก นะครับ เอาแบบ ไม่บังคับใจ ไม่รีบจนเกินไปก็คืออารมณ์นิวรณ์ห้าอย่างนั่นแหละไปดูว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างแรกๆมันระงับไม่ได้ มันระงับได้หน่อยหนึ่งอ่าผมพูดนี่ผมพูดตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับการฝึกสมาธิของทุกคนนะครับผมไม่ได้เอาอารมณ์ของพระอรหันต์มาพูดว่าตัดอารมณ์นิวรณ์ห้า ทุกอย่างจะได้มันตัดได้ไหมล่ะครับความจริง ในความเป็นจริงเราเริ่มต้นนะครับพระอรหันต์ท่านเริ่มต้นก็เหมือนเรา พวกเรานี่กำลังเดินตามรอยท่านเราก็ค่อยๆ ทำไป ถึงไหนก็ถึงนั่น นะครับเหมือนกับเราได้เริ่มเดินทางไปทะเล ท่านท่านจะเดินช้าเดินไว วันหนึ่งท่านก็ต้องเดินถึง ถึงช้าก็ถึงถึงไวก็ถึงแต่จะช้าจะไวขึ้นอยู่กับกำลัง กำลังของเรา ว่าเรามีกำลังมากน้อยแค่ไหนกำลังมาจากไหนมาจากการฝึกมันอดีตเหมือนกันมันเป็นองค์ประกอบปัจจัยหนึ่งนะครับก็ทำใจให้สบาย ฝึกไปแบบสบายๆ คุณจะบีบบังคับจิตใจยังไงก็แล้วแต่มันไม่ไปไหนแล้วครับยิ่งบังคับยิ่งไม่ไปไหน ทำแบบสบายๆผลที่สุดแล้วนะครับมันมาถึงจุดตรงสบายๆนี่แหละเพราะผมก็ลองทำมามันก็มาไอ้ตรงสบายๆและไอ้สบายๆเนี่ยมันแบบไม่รู้ตัวด้วย นะครับแบบไม่รู้ตัวด้วยนี่สำหรับท่านที่ ฝึกความรู้พิเศษนะครับส่วนสุขวิปัสสโกก็เหมือนกัน ลักษณะอารมณ์เดียวกันเลย นะครับทำให้มันสบายๆเหอะอย่างน้อยที่สุดให้ใจเราไม่ฟุ้งซ่านไม่ไปฟุ้งซ่านเรื่องของเราเองในขณะที่เรา ปฏิบัติความดีนะครับส่วนหลังจาก ไม่ได้ปฏิบัติสมาธิสวดมนต์ก็มันก็ฟุ้งไปบ้างตามธรรมชาติทำธรรมดาของ ของเราต้องดำรงบนโลกนะครับเราไม่ได้แยกตัวไปอยู่ป่าต่อให้แยกตัวออกป่านะครับถ้าใจเราคุมไม่เป็นเนี่ยมันก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็ไปฟุ้งกลัวเรื่องผีป่าซาตานกลัวเรื่องสัตว์ร้ายกลัวเสือกลัวช้างกระทืบมันก็มีได้ทุกอย่างทั้งนั้นแหละ แต่เราต้องใช้อารมณ์คิดใช้ปัญญาคิดค่อยๆทำไปครับ จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆทำใจให้สงบไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องของใครเราก็ไม่เอา นะครับในขณะที่เราทำฟังในขณะที่เราปฏิบัติความดี ฟุ้งเรื่องของชาวบ้านเราไม่เอา นะเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้เข้าบ้านนี้ออกบ้านนู้นไอ้คนนู้น ด่าเราไอ้คนนั้นนั่นเราดูจะแกล้งไอ้คนนี้เดี๋ยวไอ้นั่นจะโอ้โหเยอะแยะไปหมดอย่างนี้ ก็ก็เป็นธรรมดาครับ ใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ แต่พอทำไปทำไปวันนี้ทำได้ครึ่งนาทีสมาธิตั้งใจไว้ ในครึ่งนาทีเนี้ยเราจะทำให้ใจมันสงบ เราก็พยายามให้ได้ในครึ่งนาทีนี้หลังจากครึ่งนาทีแล้วเราพอกันพัก จะได้แค่ไหนก็แค่นั้นวันนี้ทำได้ดีสมาธิดีมากวันพรุ่งนี้สมาธิแย่กว่าวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งต้นใหม่ค่อยๆทำ อารมณ์ใจของเราสบายเมื่อไหร่ก็ มีความสงบมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับที่พระพุทธเจ้าวางไว้สี่ขั้นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่แล้วจะฝึกอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตั้งใจไว้ว่าในเบื้องต้นตอนนี้นะครับท่านที่ฝึกสมาธิ อย่าไปตั้งใจอะไรเลยตั้งใจอย่างเดียวก่อนว่าตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้ใจเราสงบไม่ฟุ้งซ่านในขณะที่ทำสมาธิ พอทำบ่อยๆเข้าหลังจากทำหลังจากเลิกทำสมาธิแล้วใจมันก็จะสงบขึ้นมันจะขยายออกนะครับ ความสงบเนี่ยมันจะขยายออกเรื่อยๆขนาดเลิกทำสมาธิแล้วใจที่ถูกฝึกมามันก็ยังเหมือนถูกแช่เย็นไว้มันจะขยายออกมันมีความสงบมากขึ้น แล้ว ได้อย่างนี้แล้วใจเราจะรู้สึกว่าเป็นสุขแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่คิดการงานไม่คิดดำรงชีวิตบนโลกคนละเรื่องกันนะครับบางท่านอาจจะเข้าใจว่าโอ้ถ้าปฏิบัติทำแบบนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องทำมาหากินก็ พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามทำมาหากินนะฮะพระพุทธเจ้าให้เราแบ่งเวลาในการทำความดีถึงทำงานไปด้วยแล้วก็ทำความดีได้ด้วย อ่าอันนี้เราต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาแยกแยะสิ่งต่างๆนะครับพระพุทธองค์ท่านทรงสอนให้เราลด ลดกิเลส ค่อยๆห่างออกและวางได้ในที่สุด ถ้าเราคิดว่าเราวางได้ตอนนี้เลยเราวางได้ไหมล่ะครับเรายังบวชเอ่อเรายังไม่ได้บวชเป็นพระ บวชเป็นพระนี่ก็ยังวางไม่ได้นะครับต้องหาใช้ความคิด เป็นห่วงญาติโยม นะฮะให้มาปฏิบัติธรรมอะไรต่ออะไรมันก็ยังมันไม่สามารถที่จะ ตัดทุกอย่างได้หรอกก็ทำไปตามหน้าที่ หน้าที่อย่างหนึ่งคือทางโลกทำหน้าที่ไปให้ดีที่สุดหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าที่ด้านจิตวิญญาณค่อยๆฝึกอารมณ์ในการ ลดกิเลสห่างจากกิเลสและวางกิเลสได้ในที่สุด ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะฝึกเข้มข้นแค่ไหนก็แล้วแต่ยิ่งเข้มข้นยิ่งกดดันจิตใจหักหานจิตใจตัวเองมากเกินไปมันก็ไม่ไปไหน ที่สุดแล้วมันมา บรรลุเอาตรงที่อารมณ์สบายๆกับความเข้าใจด้วยปัญญา อย่ามุ่งเอาแต่สมาธินะครับให้มุ่งอารมณ์ ตัดเขามุ่งที่อารมณ์ตัดพระอรหันต์ท่านบอกอย่างนั้น มุ่งที่อารมณ์ตัดก่อนที่จะตัดได้เราก็ค่อยๆลด ค่อยๆห่างค่อยๆวางโดยใช้ปัญญาอะไรที่เราทำหน้าที่เราก็ต้องทำอารมณ์ใจนั้นส่วนหนึ่งครับ ก็ที่พูดไว้ ในคลิปที่แล้วว่าจะพูดถึงดวงวิญญาณ ที่เขา คิดไม่ดีคิดร้ายกับเรานะฮะก็คือหากไม่เกี่ยวข้องจริงๆและดวงวิญญาณเขาไม่มาวุ่นวายไม่มายุ่งกับเราหรอกต่างคนต่างก็อยู่กันไปแต่ที่เขาเข้ามายุ่งเนี่ยมันมีสาเหตุ นะฮะมันมีสาเหตุอาจจะมาจากอดีตอาจจะมาจากการกระทำในปัจจุบันที่ไปวุ่นวายกับเขาหรืออาจจะถูกวิชาอาคมบังคับ มาเล่นงานเรา อันนี้ก็ แต่ละคนก็จะเจอเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับเราก็ มันสวดมนต์ภาวนาและอุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาเข้าไป หากเราเจอ การสื่อสารจากเขาด้วยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็แล้วแต่ ให้เราแผ่เมตตาก่อนเป็นอันดับแรก แต่หากเรามีอาการที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับใจเกิดขึ้นกับกายเราซึ่งเราสามารถใช้เซนส์หรือมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่าเราอาจจะถูก สิ่งที่มองไม่เห็นเล่นงานจะด้วยออกอาการแบบไหนก็แล้วแต่ให้เราก็ ตั้งใจอธิษฐานน้ำในขันเป็นน้ำมนต์พระเครื่อง พระแท้ๆเนี่ยอธิษฐานแกว่งแล้วลองดื่มแล้วก็ลองอาบดูนะครับหากไม่ไหวไม่ได้ไม่สำเร็จ ก็ ปรึกษาหารือกันได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับให้คำปรึกษานะครับผมไม่ใช่หมอผีผมไม่ใช่อาจารย์ผีที่จะ วุ่นวายกับผีนะครับก็มีหลักธรรมะปฏิบัติของพระพุทธเจ้านี้แหละ บารมีของพระองค์ท่านที่จะทำให้เรามีความเข้าใจอะไรต่างๆได้มากขึ้นครับก็ เรื่องของวิญญาณที่คิดไม่ดีก็เอาสั้นๆแค่นี้ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าผมก็ไม่ได้ รายการล่าท้าผีแต่ไม่แน่ข้างหน้าอาจจะล่าปลดปล่อยผีก็เป็นไปได้นะครับ พูดเล่นๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ subscribe ให้ ครับก็ วันเด็กก็อย่าลืมนะครับพาลูกพาหลานไปก็เขียนป้ายชื่อที่อยู่หรือที่ติดต่อได้ ห้อยคอหรือใส่กระเป๋าเสื้อที่โดนน้ำไม่เป็นไร นะ ก็หมั่นดูแลกันครับคนเราอยู่บนโลกนี้ อายุยาวแค่ไหนก็ไม่รู้สิ่งที่รู้คือเราก็เตรียมตัวที่จะ ต้องพลัดพรากจากกันอย่างแน่นอนไม่ว่าจากไปหรือจากตาย นะครับการทำใจได้ มีความเข้าใจแล้วก็ทำใจได้นั่นแหละคือการเข้าถึงธรรม ครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ